สวัสดีครับคุณลูกค้านะครับ วันนี้พบกับผมนะครับซุปตั้มนะครับพามารีวิวนะครับปาเจโร่สปอร์ตนะครับตัวนี้เป็นตัว GT พัทนะครับราคา 1,374,000 บาทนะครับพร้อมกับโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษเลยครับเป็นดอกเบี้ยต่ำนะครับ 0.99% นะครับนี่นะครับก็มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็ไฟ LED นะครับด้านหน้านะครับแล้วก็เป็นล้อแม็กขอบ 18 นะครับแบบนี้นะครับแถมเป็นเบ้ามือนะครับแล้วก็กันสาดกล้องบันทึกหน้ารถนะครับบอกได้เลยว่าออปชั่นความปลอดภัยนะครับจัดเต็มเลยนะครับรุ่นนี้นะครับเป็นรถ7ที่นั่งนะครับ ก็ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจมองหารถ7ที่นั่งนะครับ เป็นรถครอบครัวนะครับ บอกได้เลยว่ารุ่นนี้ถือว่าคุ้มสุดๆนะครับ ออปชั่นภายในมากมายนะครับ แล้วก็ของแต่งของแถมนะครับจัดเต็มให้เลยนะครับกล้องบันทึกหน้ารถนะครับ แล้วก็ชุดพรม VIP แบบนี้นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับซุปตั้มนะครับ 0996194191 0996194191 นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ